สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่าง คลิปนี้ทางเพจเครื่องมือช่างจะขอนำเสนอ ชุดคีมย้ำรีเวทนัทยี่ห้อเวอร์จิน มาพร้อมกล่องจัดเก็บอย่างดี พร้อมอุปกรณ์ครบชุด ตัวคีมย้ำผลิตจากวัสดุอย่างดี แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ใน1ชุดมีลูกรีเวทน็อตให้ถึง 7 ขนาด ใช้งานง่าย เพียงคุณเจาะรูแบบตามที่ต้องการ จากนั้นใส่ชุดย้ำรีเวทนัทตามขนาดที่เจาะไว้ แล้วนำมาย้ำเข้ากับรูแบบที่คุณได้เจาะไว้ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้รีเวทน็อตที่สวยงาม เหมาะสำหรับงาน DIY งานประดับยนต์ งานตกแต่งต่างๆ หากคุณสนใจสินค้า ชุดคีมย้ำรีเวทนัทยี่ห้อเวอร์จินติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย